เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นคำถามหน้าที่ 71 นะครับ แบบจำลองการทำงานของปอด เหมือนหรือแตกต่างกับกลไกการหายใจที่เกิดขึ้นในร่างกายมนุษย์อย่างไร และมีข้อจำกัดอย่างไร น้องๆยังคงจำกิจกรรมที่ทำไปก่อนหน้านี้ได้ไหมครับ ว่าแบบจำลองการทำงานของปอดเนี่ยเป็นยังไงครับผม ก็ตามนี้เลยครับ ก็คือจะมีท่อนะครับ ซึ่งแทนหลอดลม หรือว่าท่อลมของเรา มีกล่องพลาสติกที่แทนปริมาตรภายในช่องอกครับ แล้วก็มีลูกโป่งที่แทนปอด มีแผ่นยางที่แทนกระบังลมครับ แล้วในการทดลองของเราเนี่ยเราก็ได้ดึงแผ่นยางลงมา ซึ่งเปรียบเสมือนกับการหายใจเข้าครับ เพราะว่าลูกโป่งเนี่ยพองออกก็คือปอดเนี่ยพองออกนั่นเอง และการที่เราดันแผ่นยางขึ้นไปก็เปรียบเสมือนลูกโป่งแฟบ ก็เปรียบเสมือนการหายใจออกนั่นเองครับ เพราะว่าลูกโป่งแฟบครับผม ซึ่งอันนี้นะครับก็เปรียบเสมือนกับกระบังลมหดตัวต่ำลงมา ส่วนนี้ก็คือเปรียบเสมือนกับกระบังลมคลายตัวสูงขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วในร่างกายของคนเนี่ยนอกจากจะมีกระบังลมแล้วที่ทำหน้าที่ในการเพิ่มปริมาตรในช่องอก ยังมีกระดูกซี่โครงด้วยครับ เพราะเมื่อกระดูกซี่โครงขยายออกเนี่ยปริมาตรในช่องอกก็เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ ซึ่งกระดูกเนี่ยมันขยายเองไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะมันแบบไม่ยืดหยุ่นไม่สามารถที่จะทำงานอะไรได้ ก็เลยมีกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่หดตัวเพื่อทำให้กระดูกซี่โครงเนี่ย ขยายใหญ่ขึ้นครับ เพราะฉะนั้นทั้งกล้ามเนื้อ แล้วก็กระบังลมเนี่ยก็จะหดตัวทั้งคู่เลย เพื่อที่ทำให้ปริมาตรของช่องอกเพิ่มขึ้น จากกระบังลมที่หดตัวต่ำลงกับกระดูกซี่โครงที่ขยายขึ้น แล้วก็พอเรา ดันลูกโป่งเข้าไปเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับกระบังลมที่ตอนแรกหดตัวเนี่ยคลายตัวครับ ก็คือกลับมาอยู่ในสภาพเดิมทำให้ปริมาตรในช่องอกเนี่ยลดน้อยลง แล้วกระดูกซี่โครงกล้ามเนื้อของเราเองก็ต้องคลายตัวเหมือนกันใช่ไหมครับ เพราะคงไม่มีอะไรที่แบบสามารถหดไปได้ตลอดเวลา ก็คือเราหายใจเข้า ก็ต้องมีหายใจออก ก็คือกล้ามเนื้อแล้วก็กระบังลมก็ต้องคลายตัวทำให้กระดูกซี่โครงเนี่ยหดเข้าไป กระบังลมเองก็ดันกลับเข้าไปครับผม แต่เป็นการคลายตัวนะครับ กระบังลมคลายตัวดันกลับเข้าไป กระดูกซี่โครงกล้ามเนื้อของกระดูกซี่โครงคลายตัว กระดูกซี่โครงก็เลยหดเข้าไปเหมือนกัน ลูกโป่งก็เลยแฟบครับ เพราะว่าความดันตอนนี้ครับ ปริมาตรนะครับ ตรงข้ามกับความดันใช่ไหมครับ การที่ปริมาตรมันมากแบบนี้ก็คือความดันของบริเวณนี้มาก อ๋อขอโทษครับ ปริมาตรนะครับ ตรงข้ามกับความดันใช่ไหมครับรีวายนะครับรีวาย ก็คือย้อนกลับใหม่นะครับ การที่ปริมาตรนะครับ ตรงข้ามกับความดันใช่ไหมครับ การที่ปริมาตรตรงนี้มาก ความดันของบริเวณนี้ก็คือต่ำ แล้วการที่ความดันต่ำเนี่ย ลมนะครับ เคลื่อนที่จากความดันมากไปความดันน้อย ก็คือลมจากอากาศภายนอกเนี่ย ความดันมันมากกว่าปอดของเราเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าปริมาตรของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ความดันก็เลยลดต่ำลง ลมก็เลยดันเข้ามาทำให้อากาศเนี่ยหายใจเข้ามาครับผม แต่ว่าในนี้นะครับปริมาตรมันต่ำลงใช่ไหมครับความดันก็คือเพิ่มมากขึ้นซึ่งมันทำให้ความดันเนี่ยเพิ่มมากกว่าอากาศภายนอก อากาศภายในปอดเนี่ยก็เลยถูก อากาศภายในปอดก็เลยเคลื่อนที่จากความดันมากไปความดันต่ำก็คือเคลื่อนที่จากปอดออกสู่บรรยากาศภายนอกครับผมเพราะว่าความดันของปอดเนี่ยเพิ่มมากขึ้นจากการที่ปริมาตรเนี่ยลดน้อยลงครับจากการที่กระบังลม คลายตัวแล้วก็กล้ามเนื้อที่ทำการขยายกระดูกซี่โครงคลายตัวกระดูกซี่โครงก็เลยหดตัวลงอย่างที่พี่ได้กล่าวไปนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นก็ตามนี้เลยนะครับผมว่าการหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยมีกระบวนการยังไงครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ แบบจำลองการทำงานของปอดเหมือนหรือแตกต่างกับกลไกการหายใจที่เกิดขึ้นอย่างไรมีข้อจำกัดอย่างไรก็คือเหมือนนะครับ เหมือนคือ หายใจเข้า กระบังลมหดตัวต่ำลง ปริมาตรช่องอกเพิ่มขึ้น ความดันก็เลยต่ำลง จึงทำให้ อากาศ ไหลจาก บรรยากาศหรือก็คือข้างนอกนะครับ เข้าสู่ปอด ในการหายใจออกก็ตรงกันข้ามเลยครับ หายใจออก กระบังลม ขอโทษนะครับกระบังลมก็ไก่สระ กระบังลม คลาย กลับสู่ที่เดิมก็คือยกสูงขึ้นนะครับกลับสู่ที่เดิม ทำให้ ปริมาตร ลดลง ความดัน เพิ่มขึ้น อากาศก็ไหลจากความดันมากไปความดันน้อยก็เลยอากาศไหลจากปอดสู่บรรยากาศนะครับ ไหลจากปอดสู่บรรยากาศครับ แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือ สิ่งที่แตกต่างมีอะไรบ้างครับ นี่คือสิ่งที่เหมือนนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างก็มีอยู่สิ่งที่แตกต่างก็คือ ที่พี่ได้เล่าไปเมื่อกี้จะมีการ ขยายของกระดูกซี่โครงซึ่งเป็นการหายใจออกเพื่อเพิ่มปริมาตรด้วยใช่ไหมหายใจเข้าเพื่อเพิ่มปริมาตรด้วยใช่ไหมครับจะมีการขยายของกระดูกซี่โครงเพื่อเพิ่มปริมาตรในช่องอกเป็นการหายใจเข้า แล้วก็จะมีการ ที่กระดูกซี่โครงกลับมาอยู่ที่เดิม เป็นการลดปริมาตรของช่องอกเป็นการหายใจออกสิ่งที่แตกต่างก็คือ แบบจำลองไม่ได้แสดงซี่โครงครับ ไม่ได้แสดงซี่โครง ที่ มีการขยาย เมื่อหายใจเข้า มีการหดกลับ เมื่อหายใจออกแต่กระดูกมันขยายหรือหดกลับเองไม่ได้นะครับ ต้องบอกว่าจาก กล้ามเนื้อ หดตัวและคลายตัวตามลำดับครับ คลายตัวตามลำดับ และมีอีกเรื่องหนึ่งครับ ปอดซ้ายกับปอดขวาเนี่ยน้องๆคิดว่าเท่ากันไหมครับ คำตอบก็คือ ขนาดของปอด ปอดซ้าย เล็กกว่าปอดขวาครับ แต่ว่าในแบบจำลองเนี่ยลูกโป่งมีขนาดเท่ากันเลยใช่ไหมครับ ซึ่งก็เลยไม่ตรงตามกับความเป็นจริงในร่างกายของเรานะครับ ที่มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยเพราะอะไรครับผมเพราะว่าข้างซ้ายเนี่ยเรามีหัวใจด้วยครับหัวใจก็มีพื้นที่ของหัวใจก็เลยทำให้ปอดเนี่ยปอดข้างซ้ายไม่สามารถใหญ่เท่าปอดข้างขวาที่ข้างขวาเนี่ยไม่มีอวัยวะอย่างอื่นหรือไม่มีหัวใจอยู่นะครับผมก็เลยทำให้ขนาดของปอดซ้ายเล็กกว่าปอดขวาครับเพราะฉะนั้นก็ตามนี้เลยนะครับแบบจำลองการทำงานของปอดเหมือนหรือแตกต่างกับกลไกการหายใจที่เกิดขึ้นในร่างกายมนุษย์อย่างไรและมีข้อจำกัดอย่างไรครับก็คือเหมือนคือหายใจเข้ากระบังลมหดตัวต่ำลงปริมาตรช่องอกเพิ่มขึ้นความดันต่ำลงจึงทำให้อากาศไหลจากบรรยากาศเข้าสู่ปอดในการหายใจออกกระบังลมคลายกลับสู่ที่เดิมทำให้ปริมาตรลดลงความดันเพิ่มขึ้นอากาศไหลจากปอดสู่บรรยากาศ สิ่งที่เหมือนก็คือตามนี้เลยครับก็คือการที่ท่อเนี่ยแทนหลอดลมการที่กล่องพลาสติกแทนปริมาตรภายในช่องอกการที่ลูกโป่งแทนปอดแล้วก็การที่แผ่นยางแทนกระบังลมครับส่วนสิ่งที่แตกต่างหรือก็คือข้อจำกัดนะครับก็คือแบบจำลองไม่ได้แสดงซี่โครงที่มีการขยายเมื่อหายใจเข้ามีการหดกลับเมื่อหายใจออกจากการที่กล้ามเนื้อหดตัวและคลายตัวตามลำดับครับและมีขนาดของปอดซ้ายที่เล็กกว่าปอดขวาครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับกับคำถามหน้าที่ 71 นะครับผม ก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยนะครับสามารถสอบถามมาได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไม่มีอะไรจะสุขเท่าเราพกความรู้ไปดูได้ทุกที่